อีกหนึ่งพระเอกคุณภาพที่แฟนละครคิดถึง หายหน้าไปเป็นปี แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้พี่สายฝนรออยู่แล้ว เราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง วันนี้มีข่าวดีมาฝากแฟนๆหนุ่มเพื่อนคณินค่ะ ก็เจ้าตัวรับงานละครใหม่แล้ว ประกบน้องเดนิสนางเอกดาวรุ่ง ในละครอีบัวกับไอ้ขวัญของค่ายเลิฟ drama เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ ว่าช่วงที่ห่างหายจากหน้าจอไปหนุ่มเพื่อนไปทำอะไร รู้แต่ว่ากลับมา fitting ก็โชว์แผงอกเลยละค่ะ
เอาเรื่องล่าสุดก็ก็ที่จบไปก็เป็นอ้อมฟ้าโอบดินนะครับ น่าจะ ปีปีกว่าแล้วครับ ก็ดูแลตัวเองแหละ ปีหนึ่งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็มีไปออกกำลังกายอะไรเยอะขึ้นกล้ามแน่นเชียว นิดหน่อยครับไม่ไม่ไม่แน่นอะไรขนาดนั้น ว่าเรื่องเนี้ยช่องก็ส่งมาบอกว่าอ่าลองดูก่อนไหมอะไรเงี้ยเราเราอ่านแบบอ่านเรื่องย่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบทน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยรับครับผมมันเป็น comedy ด้วยครับ แล้วก็มันค่อนข้างเป็นบทที่ท้าทาย ท้าทายมากเพราะมันค่อนข้างต่างจากตัวเรามากเลย
ช่องก็เออส่งมาว่าลองลองมา cast ดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรื่องเป็น mood แบบว่า period ด้วย
อืม
มันมีความตลกแล้วก็มีหลาย mood มากเลยค่ะก็แบบเอออยากลองดูค่ะหนูเป็นคนตลกทุกคนรู้ <laughs> ทุกคนรู้จริงๆหนูเป็นคนสวยที่ตลกนิดหน่อย
ผมก็เป็นไอ้ขวัญนะครับ ก็จะเป็นเด็กหนุ่มที่แบบ กวนๆอ่ะแล้วก็ดูดูไม่เอาไหนแต่จริงๆแล้วก็เอาการเอางานเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับผม
บัวก็เป็น เป็นลูกของเศรษฐีบุญนะคะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเราก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นคู่กัดแต่เด็กเลย
คู่กัดกันอืม คือต้องหัดปากแจว ต้องต้องหัดปากแจวต้องหัดให้ให้แบบเสียงดังขึ้น
ต้องมีความเป็นผู้หญิงขึ้น นอกจากที่มีพวกเรารวมถึงหนูที่เป็นนักแสดงใหม่แล้วก็ยังมีรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆในวงการอีกเยอะมากเลยค่ะ
ถึงหนุ่มเพื่อนจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจออกกำลังกายมาเพื่อรับบทนี้โดยเฉพาะ แต่ที่รู้มาคือไอ้ขวัญต้องทั้งแข่งเรือยาวแบกข้าวสารทำสวนงมกุ้ง ไม่แข็งแรงยังไงไหวคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง